ใช่ค่ะ
หลายกระทรวงก็มีของขวัญนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยถึงกับร้องว้าว
ใช่ค่ะ
big surprise กัน
ค่ะ
อ่าก็ดีใจกันสำหรับพี่น้องประชาชนครับ กระทรวงนั้นกระทรวงนี้แจกของขวัญให้กับพี่น้องประชาชน ในส่วนของสำนักนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันครับ ก็มีการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนส่วนของขวัญนี้มีรายละเอียดอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ทางรายการได้รับเกียรติจากพันตำรวจเอกประทีปเจริญกัลป์รองเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบมาพูดคุยกันครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
ครับ สวัสดีครับคุณทรงพลครับ คุณสันพรและท่านผู้ผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ
ค่ะท่านคะ อยากให้ท่านช่วยเล่าให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ทราบถึงรายละเอียดของของขวัญปีใหม่ค่ะ ที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องต้องต้องกลับเรียนก่อนนะครับว่า ของขวัญปีใหม่เนี่ยก็เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเศรษฐาเศรษฐาทวีสินนะครับ
ค่ะ
ก็มีการสั่งการไปยังทุกกระทรวงอย่างที่ท่านพิธีกรได้นำเรียนประชาชนให้ทราบแล้วให้ฟังแล้วนะครับนะฮะ
ครับ
ในส่วนของท่านรัฐมนตรีของผมนะฮะท่านพวงเพชรจุลละเอียดฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะก็รับนโยบายมาแล้วก็ เมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับท่านเองก็จัดที่มีการแถลงข่าวเรื่องของการมอบของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของท่านรัฐมนตรีผมเองเนี่ยนะครับก็มีในส่วนที่สคบเราเองเนี่ยกำกับดูแลอยู่เพราะว่าในส่วนของสคบเนี่ยฮะก็บทบาทหน้าที่ในการคุ้มครองผู้บริโภคนะฮะก็จะมีการประสานงานกับ ผู้ประกอบการหลายๆภาคส่วนรวมทั้งซัพพลายเออร์รายใหญ่ๆนะฮะซึ่งเราก็มีการประสานขอความร่วมมือแล้วก็จัดแคมเปญต่างๆในการที่จะมอบของขวัญปีใหม่ให้ภาคประชาชนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะครับเท่าที่ทางสคบเราจัดโครงการนะครับเราก็จัดโครงการนะฮะเป็นของขวัญปีใหม่ ชื่อโครงการ four four day four gift for you นะครับนะฮะ
ครับ
ซึ่ง โครงการนี้เนี่ยฮะก็จะเป็นโครงการเรื่องคืนความสุข ในเรื่องของการลดส่วนลดราคาสินค้าแล้วก็มอบคูปองพวกนี้นะครับแล้วก็บริการเรื่องของลดค่าบริการสายการบินมีการสร้างความเชื่อมั่นให้การเดินทางมีการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ในกรณีที่ได้รับความเดือดร้อนจากการถูกเอารัดเอาเปรียบพวกนี้ครับอันนี้ก็เป็นของขวัญของของท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของผมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่า four day for give for you นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วในส่วนของสคบล่ะครับอ่ามีรายละเอียดเรื่องของการทำงานในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ผลงานเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสคบครับ
ครับต้องต้องต้องเรียนนะฮะว่าสคบโดยบทบาทหน้าที่ของสคบ เราก็จะมีบทบาทหน้าที่ในการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นหลักเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยนะฮะกรณีที่ผู้ผู้ประชาชนและผู้บริโภคเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบ จากการซื้อสินค้าและบริการนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นซื้อสินค้าประเภทใดๆนะฮะถ้าเป็นซื้อสินค้าและบริการแล้วถ้าไม่มีกฎหมายอื่นๆที่ ดูแลคุ้มครองบริโภคอย่างเช่นอย.เนี่ยนะก็จะอย.จะกำกับดูแลโดยตรงนะครับแต่ถ้าไม่มีกฎหมายใดๆมากำกับดูแลเนี่ยทางสคบจะเป็นหน่วยงานกลาง ในการคุ้มครองบริโภคนะครับในรอบปีที่ผ่านมานะฮะทางสคบเราเองเนี่ยเราก็ได้มีการทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์เรื่องของสิทธิผู้บริโภคต่างๆตามกฎหมายนะฮะซึ่งต้องกลับเรียนว่าในเรื่องของการที่จะคุ้มครองบริโภคให้
ค่ะ
ให้ได้ให้ได้ประสิทธิภาพนะครับนะฮะก็ควรจะต้อง แจ้งประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งให้ประชาชนเนี่ยรักษาสิทธิตัวเองให้ทราบสิทธิของตัวเองในการที่จะอย่างน้อยก็เป็นการรักษาสิทธิ์ไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบไม่ให้ถูกหลอกลวงพวกนี้นะครับก็จะมีการประชาสัมพันธ์แจ้งสิทธิ์ในขณะที่การถ้ามีกรณีการซื้อสินค้าหรือบริการนะครับ
ค่ะ
แล้วถูกเอารัดเอาเปรียบถูกหลอกลวงพวกนี้นะครับทางสคบก็จะรับแจ้งแล้วก็มีการแก้ปัญหาในรอบปีที่ผ่านมานะครับในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้บริโภคในปีหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่น กว่ารายนะครับนะฮะ ก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราแก้ปัญหาได้จบนะฮะนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าไม่จบเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแล้วก็อาจจะถึงขั้นฟ้องคดีทางแพ่งพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของสคบครับแล้วก็ก็เป็นที่สคบก็เป็นที่ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในตัวในเรื่องบทบาทหน้าที่ของเราครับผมครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วในปีหน้าล่ะคะท่านมีโครงการไหนที่จะต่อเนื่องไปจากปีนี้หรือว่ามีโครงการใหม่มีการวางแผนนโยบายอะไรในปีหน้าไหมคะ
ครับ ก็ก็นำเรียนนะครับว่าสำหรับสำหรับบทบาทหน้าที่ของสคบเองเนี่ยเราก็มีแผนงานแผนการปฏิบัติประจำปีอยู่แล้วนะครับนะฮะ
ค่ะ
สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทางท่านทศนาตินิติพันธ์นะฮะเลขาธิการของผมเองนะครับนะฮะท่านก็มีมีนโยบายในการที่จะมีการกระจายเนื่องจากบทบาทของสคบเองเนี่ยมีการครอบคุ้มครองบริโภคในทั่วประเทศนะฮะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยสคบเป็นองค์กรขนาดเล็กๆนะฮะมีประชากรมีบุคลากรทำงานเนี่ยประมาณสักสามร้อยคนนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
นะฮะ มีข้าราชการแต่ว่าเราคุ้มครองประชาชนเนี่ย ประชากรไทยเนี่ยเจ็ดสิบหกล้านคนในขณะนี้มีประชากรแฝงด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
มีนักท่องเที่ยวด้วยนะรวมๆแล้วประมาณเกือบเกือบแปดสิบล้านคน
ค่ะ
ถือว่าเป็นเป็นภาระที่ค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยการทำงานโดยลำพังของเราเองเนี่ยคงคงทำไม่ได้เต็มที่นะฮะเราก็อาศัยภาคีเครือข่ายนะครับก็ทางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยทางเลขาธิการผมเนี่ยก็จะมีรูปแบบของการที่กระจายอำนาจไปอยู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งเทศบาลและอบตกรุงเทพและเมืองพัทยาต่างๆเพื่อที่จะให้ทำหน้าที่ในการที่จะช่วยคุ้มครองบริโภคในการที่จะรับแจ้งสิทธิ์แล้วก็รับเรื่องร้องเรียนนะฮะเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับทราบสิทธิ์แล้วก็ สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองในการที่จะไม่ถูกหลอกลวงมากขึ้นตรงนี้ฮะก็จะเป็นบทบาทหน้าที่หนึ่งในการที่จะกระจายอำนาจนะครับ
ครับ
ค่ะ
สำหรับอีกด้านหนึ่งที่ที่ท่านเลขาธิการให้ความสำคัญมากก็เรื่องของการที่จะถูกรัดเปรียบเรื่องของการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่า รูปแบบของการค้าเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะนะครับนะฮะก็เป็นการซื้อบนอากาศหมดละนะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ประเด็นเรื่องของการถูกหลอกลวงทางการซื้อสินค้าออนไลน์เนี่ยก็ยังค่อนข้าง ยังมีค่อนข้างพบเห็นอยู่ประจำนะครับ
ครับ
ทางท่านเลขาธิการเองก็ให้ความสำคัญประเด็นนี้แล้วก็มีการร่วมมือกับทางกระทรวง ไอ ซี ที นะครับก็จะมีการแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ การซื้อการโฆษณารวมทั้งการจัดส่งสินค้าต่างๆนะครับในเรื่องไปถึงผู้บริโภคพวกนี้ฮะก็จะมีการกำกับดูแลอย่างเข้มเข้มข้นมากขึ้นนะครับผมครับ
ค่ะ
ครับนะครับวันนี้ขอบคุณท่านรองเลขามากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับขอบพระคุณครับครับผมครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอ่านี่คือของขวัญปีใหม่นะครับในส่วนของสำนักนายกนะฮะที่มอบให้กับประชาชนแล้วก็การทำงานของสคบนะครับเพราะว่าสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีหน่วยงานในกำกับดูแลเนี่ยนั่นก็คือกรมประชาสัมพันธ์
ค่ะ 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 ค่ะ
สำนักพุทธนะฮะสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ทางด้านของสคบ
ค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคโดยมีท่านพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
อ่ะก็เป็น
ผู้กำกับดูแลนะคะ
ผู้ ดูแล
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ ท่านปลัดนะฮะท่านปลัด
ค่ะ
สำนักนายกเนี่ยท่านธีรพงษ์วงศ์ศิววิลาสเนี่ยก็กำกับดูแลหน่วยงานในสังกัดเหมือนกันภายใต้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็คือในส่วนของข้าราชการการเมืองคือคุณพงเพชรข้าราชการประจำคือท่านปลัดธีรพงศ์
ค่ะ ค่ะ ใช
นะครับแล้วก็มีการบริหารจัดการงานต่างๆกันนะฮะแล้วก็
่ ค่ะ
ก็ได้มีการแถลงข่าวเมื่อเร็วๆนี้เรื่องของของขวัญปีใหม่ที่มอบให้กับประชาชนแจกแจงเป็นเรื่องๆคือจริงๆเยอะมาก
ค่ะ <chuckles>
จริงๆเยอะมาก
อุ๊ยหลายอย่างหลายหลายคือของขวัญเยอะมากเพราะว่าแต่ละในหน่วยงานที่ที่อยู่ในในเอ่อสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็คือหลายหน่วยงานอยู่เหมือนกัน
เออ ของขวัญเยอะมากคือ ครับ ครับ
แล้วแต่ในละหลายในหน่วยงานนั้นเนี่ยเขาก็มีของขวัญของเขาแบบยิบย่อยยิบย่อยลงไปอีกอะนะคะ
อืม อ่านะครับในส่วนของสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะฮะอันนี้ก็จะมีการจัดสมาทานศีล
ค่ะ อืม
ฟังพระธรรมเทศนาสวดมนต์แล้วก็เจริญจิตตภาวนาข้ามปีอันนี้ทำเป็นประจำอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับในช่วงคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ค่ะ
ยาวไปถึงวันที่หนึ่งมกราคมปีหกเจ็ด
หนึ่ง ค่ะ
วัดไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับอันนี้ทำเป็นประจำแต่พิเศษปีนี้มีการประดับประดาไฟด้วย
ใช่ ค่ะ อา
ในบรรดาสิบวัดสวยสดงดงาม
ค่ะ
มีการมอบการ์ดคติธรรมอวยพรปีใหม่ปีหกเจ็ดแล้วก็ประทานพรจากสมเด็จพระสังฆราช ห้าพัน แผ่นนะครับประทาน
โอ้ห้าพันแผ่นเลยเหรอ
ใช่ครับมอบให้กับประชาชนน้ำพระพุทธมนต์ประทานพรจากสมเด็จพระสังฆราชเพื่อใช้ในการกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้แค่น้ำจิ้มส่วนหนึ่งนะฮะ
<chuckles>
เออเออ
ก็แซ่บนะ <chuckles> เออ
ยังมีอีก ยังมีอีกนะฮะ
เยอะมากเยอะมาก
สคบเมื่อกี้เขาบอกว่าไงเขาบอ
อ่า four day ใช่ไหม
กว่าเปิดสายด่วน
อ่าใช่
หนึ่งหนึ่งหกหกฮะแล้วก็แอปพลิเคชัน
ค่ะ
โอ ซี พี บี Connect ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็โทรไปได้เลย
ในช่วงวันหยุดยาวเพื่อรับเรื่องร้องเรียน
อืม ใช่
นะครับแล้วก็มีส่วนลดอะไรต่างๆเพียบเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
เออนะฮะ
พวกเอ่อ gift voucher ต่างๆแล้วก็ส่วนลดอย่างที่เมื่อกี้ท่านรองท่านรองเลยค่ะท่านท่านท่านได้ให้สัมภาษณ์อะนะคะ
ครับ
ตั๋วเครื่องบงเครื่องบินหรือจะช้อปปิ้งออนไลน์เขาก็มีคูปองให้อ่ะคุณ
อืม อ่า
ท่านไปดูได้เลยนะคะว่ามีตรงไหนอะไรยังไงที่ร่วมบ้างซึ่งก็จะอยู่ในโครงการ
ครับ
four day for gift for you นั่นเองนะคะ
อ่า แล้วอย่าลืมถ่ายทอดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะครับ
ค่ะ
สองพัน อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ หกสิบหก
ใช่
นะ หกสิบหก
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดนะฮะ
หกสิบเจ็ดสิ
กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะฮะก็จะจัดที่
<laughs> ค่ะ
อ่า ส่วนกลางนะ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร
ค่ะ ค่ะ
วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือว่าวัดโพธาเตียน
ค่ะ อืม
วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดแจ้งนะฮะ
ค่ะ
สามวัดนี้นะฮะ ก็จะมีการถ่ายทอดนะครับ กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะครับ
ค่ะ
อ่า อสมทถ่ายทอดด้วย อ่าแน่ๆเนี่ย
ใช่นะคะ
อสมทแน่นอนเพราะว่า
ใช่ค่ะ
อ่า อสมทก็ออกมาบอกแล้ว ว่าเขาจะถ่ายทอด
ค่ะ แล้วของเราล่ะ
อ่า ของเราแน่นอนฮะ
อ่าถ่ายเหมือนกัน
อ่าวิทยุของเราถ่ายทอดแน่นอนฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็จะมีรายการพิเศษตั้งแต่ สองทุ่ม วันที่สามสิบเอ็ด
ค่ะ
เป็นต้นไปสำหรับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ค่ะ
ยาวไปทะลุปีใหม่เลยครับ
ข้ามปีไปด้วยกันค่ะคุณผู้ฟัง
อ่า ข้ามปีนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เรื่องของ
ค่ะ
อ่า การขับขี่นะครับการขับขี่ยวดยานพาหนะเมื่อวานนี้มีการเปิดศูนย์ปภกันแล้ว
ปลอดภัยอ่า ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ของขวัญปีใหม่อีกชิ้นหนึ่งนะฮะ
อืม
เอ่อ ที่ท่านรัฐมนตรีพวงเพชร แล้วก็ท่านอธิบดี อ่า กรมประชาสัมพันธ์
ค่ะ
นะครับ ท่าน อ่า ได้มอบไว้นะครับ ให้กับ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนเนี่ยก็คือรายการพิเศษนะครับ
ค่ะ
ที่จะมีการจัดขึ้นเนี่ยในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกาถึง
วันแรกนะคะ
สิบเก้านาฬิกานะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือรายการขับขี่
ขับขี่ปลอดภัยอ่า
ปลอดภัย เมืองไทยไร้อุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ
นะครับ เป็นรายการที่จะมีการรายงานสดเข้ามาในแต่ละพื้นที่
อืม ใช่ค่ะถือว่าทั่วประเทศนะ
ทุก ทุกจังอ่า
ทุกจังหวัดเกือบทุกจังหวัดใช่ไหม
ทุกจังหวัดเกือบทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหนือใต้กลางอีสานมาหมดนะฮะตะวันออกตะวันตกมาหมดนะฮะ
ใช่ เราจะได้รู้ได้ทราบกันว่าในแต่ละพื้นที่นะคะการขับขี่เป็นอย่างไรกันบ้างหรือว่าบางทีก็อยากจะทราบเนอะเราอยากจะไปตรงในพื้นที่นี้เนี่ยเอ๊ะ
อืม ครับ อืม
รถมันติดไหมหรือมีอุบัติเหตุอะไรตรงไหนจะได้มีการตัดสินใจได้ถูกอะนะคะ
อ่านะครับ
ค่ะ
รวมถึงสถานการณ์ในพื้นที่แล้วก็การประชุมปภเนี่ยนะฮะที่เขามีการประชุมทุกวันในช่วงของ
ใช่ค่ะ
เจ็ด วันอันตรายนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ค่ะ
การขับเคลื่อนขยื่นเคลื่อนไหวของแผนในแต่ละวัน เพราะแต่ละวันมีการวางแผนระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวดูจากจำนวนผู้บาดเจ็บก็ต้องมานั่งดูกันแล้วครับว่าในแต่ละวันเนี่ยจังหวัดไหนเนี่ยมันหนักเป็นพิเศษ
อืม ในแต่ละวันเนาะ ใช่ค่ะ
แต่แน่นอนนะฮะ สาเหตุของการเมาและขับเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งครับ
จะต้องไม่มีนะอืม
แล้วก็เรื่องของการขับรถเร็วจะมีแนวทางในการดูแลแก้ไขอย่างนี้ เรื่องนี้กันอย่างไร แล้วก็รายงานสดๆในแต่ละพื้นที่
ค่ะ
เกือบทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ผ่านรายการนี้นะครับตั้งแต่เวลา
ค่ะ
สิบ
สิบหกนาฬิกาจนถึงยี่สิบไหมสิบสิบเก้า
หกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับ สำหรับขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ
สิบเก้า
เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้าเมกะเฮิรตซ์
ค่ะ
เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ และเครือข่ายที่รับสัญญาณของเราทั่วประเทศครับ
ค่ะ